ฮาลาเกฮาลาเกดบูดอเวติตกูปะเลกวยตากซอติตปะกอดิโกกะดอบูเวติโยดอตากซอตทอละเกชอบะคาตากซอตคายนี่เดบาคาโลตาดอทีดูทอเวดาเลหาดใหญ่เลสงขลาตาเปละปุกุยเล Facebook บุนี่เดยเตอืตมูตโกติตภาบาคาดอกลอเลทอจีเลปวดเดปูเนาะเลทอวดาเลฮิคีกทอพอคู่นี่เนาะยเตอืตตโกเลตากซอเพนี่นี่ตบลอยไอตนีไอกลอตดุเนี่ยโตเลยฮีคีกทอพอคู่บ่ามาเลปวดเดคู่นี่เนาะตากซอใครนี่เอาไว้ที่นี่ละเขาสุดกลัวเราไว้ได้คู่ต่อแต่ว่าได้เลยกรมปศุสัตว์ประกาศตามหาเจ้าของวัวผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วมหาดใหญ่ติดอยู่บนหลังคาเอาไว้นี่ไม่ตักซอคู่ต่อแต่ไว้ได้เลยก็จอเต้บ้าขาดชาพุก็พูอ่าอ่าป่าบ้ามุมบ้าดาที่ตะพานี่บ้าหาคือเกวดาป่ากลอกระจ้าแต่เวกลอตดื้อนี่เด้อยาชมมันบ้าเราที่ดูท่อเนาะที่ดูท่อนี่เด้อว่าฮีจะเพื่อนนี่บ้าเรากระเบกระพลักกันเนี่ยโคตรดื้อหรอเอาคนเนี่ยเว้ยปกตาโทได้เว้ยว่าฮีโคตรดื้อพอโคตรนี่เออเราหาคือเกี่ยวได้กลอกระจ้านี่แต่ไม่ได้ซึ่งไม่มีกลอกระจ้านี่ให้ปรับแล้วเราสื่อสารแต่เว้ยนอนดูข่าวได้เราปากกลอตดื้อวอยากว่าได้เล่ลอกกันได้กลอมูเขตดื้อคนเลยเอาเว้ยอ่าอ่ายอตีบ้าตาพีเดือนนี่หรอเนาะมาตาจันนี่หรอบ้าฉันเลยก็ตาดื้อไม่กลอมูแบบบ้ากลอพาตากซอดีกว่าเราได้เพตาตนีตนีไงหรอ <coughs> เพเตอร์ตชีคีคีโตคีชีเย่เพมือชาคอตชีคีนารีตชีคีบนี่นี่หรออืมเดี๋ยวมาบ้าบาตาใครเลตากูเกตาสมูวนี่ดูจะชมตาเลย <laughs> กบาทอละวันเดียวเยแต่กบาหากตาทอละวันเดียวโคจีนี่กูเวลาก็มีก็มีหรอตั้งซ้อนนี่กูเวลาสุมิญาแต่เวลาเพตาตนิญาอีเนาะเพเตอร์ตชิคีคีโตคีชีเยอีนี่ Facebook อ่าก็เวลากรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอาไว้พ่อเราเวลากลอตเดือวอวีบลอนี่เด้อหาคือเวลากลอกระจ้าแต่เวลากลอตดื้อนี่ปูเพลเนาะคอมมิวนิสต์ตีบาเลที่ดูท่อเวดาเลหาดใหญ่แต่บลอญาอีดอกลอตดื้ออีแต่ว่าแพ้ปูกุยนี่เด้อเอาโอกตาทอกตาเลปว่าเด้อคู่นี่หรออืมแต่ก็ซ้อนนี่กวยกดอเวดาสุเมญาเนาะแต่เวดากลอตดื้อนี่เด้อไม่เวดากลอพาอากิโลนี่เด้อกูเวดากิโลขี้กยาค่าค่าแต่เวอาโคตาดอนนี้เนาะถึงไม่เลกว่าบ้าหมูบ้าดาซีพาที่บ้าเว ဒกลอดดุยโอเทเลปว่าเดโคบลอนี่เด มาบ้าแล้วเนาะเกทเวดาตาวิตาโยมิเลจกเลนะผู้ซาจาเลดูเตนบ้าบาเทวดาซึ่งทีมปศุสัตว์ได้ช่วยเหลือจากการติดค้างอยู่บนหลังคาอาคารชั้นเดียวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นเวลานานถึงห้าวันขณะนี้ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยแล้วเทวดาคาคาอีกลอจะดือนี่เด้อบ้าตามาเจอลออวิลีเทเวยตยาบ้าบาไม่มาเจอลอไว้ได้นี่อย่าช่วงหน้ากับบ้าสุเครนกันล่ะเนาะเจอรอบเราเลยจอกหลอจานี่นั่น วอลอมันโยหลอดูเกรอบอย่างนี้ว่ากลอข้อกาเลยชมไม่ไม่จานี่ไม่ไหวชมหมอเนาะว่ากับบ้าสุเครนแต่ขาขาหรอแล้วว่ากับบ้าจอกหลอคือไอ้กลอจะดือนี่ดอกกลอจะดือนี่เด้อป่าบ้าหมูบ้าดาเทวดาตากตาทอกาตาเลปาเดโคนี่เยซอลีเทเวตาปลาเขสุเขซีกละตัวมาชาว่าเดี๋ยวโน้เลยเดี๋ยวคนนอกกูเลยว่ากันโยหลอแต่โยหลอดูตาเนี่ยตาทอดเลยจีเอออาคนนี่เด้อบ้าขอได้ว่าเลมาเจอโจหลอกได้เกี่ยวนี้ วิบลอนี่เด้อตากซ้อนนี่กวยกี่ไว้ได้สุมิญญาตเจเนาะเทวดาปาละเมเกกลอกจ้าตะกกานี่เด้อเทวดาคือเสกโลบ้า เนาะปาบ้าบุบ้าดาเลฟงอนอรีอเวอีตกีเทวดาที่จานี่นี่เนาะเฮฮิกีมอเทวดาไม่ไม่จานี่บ่าโอ้ลกว่ายีๆแล้วบ้าลือลกว่ากลอหรอ เทวดาพิตามาลากาโอจีเนาะบ้ากวานนี่กันลกว่ากลอดออาคูตาตอนนี้เทวดาไม่ไม่ คือไม่ไม่กลอกจ้าหมอเนาะเสกลอให้กี่ตื้อกลอจะดูอีลาโชคลีตกีตามไปตาคนนี้เด้อเทว นมาให้จอนั่นตาอุตายอเนาะเล่นแกกลอกจ้าไม่ไม่จานี่ว่าไม่จอตัวไม่จอว่าเล็บไปเราอย่าแต่กลอกจ้านี่ถึงแต่กลอกจ้าดูจะไม่ว่าเนาะตึกบ้านเลยจอแต่ตึกตาอุตาล้อที่เราเชเนาะแล้วไม่ไว้ได้ ตะคาคาหมอแล้วก็บ้านลองน่ะแล้วคือแกกลอกจ้าจ้านี่นี่อุลนี่เดี๋ยวคือตาอุตาโซลอปาปลาท่อเมหมูเมนอเมหมูเมลอที่ลอเชมุมูนอนอตะกี้เทวดาดีนี่เออเอาไว้นี่เด้อเนาะตากซ้อนนี่เด้อกวยเวดาตื่นเพนี้ลอเนาะอาคูตาตอนนี้เด้ออุขกีเวดาเลยอ่าคือที่ลอกอาลอกีเวดากลอตดูอีเลกว่ากจ้าจูปูนี่ลอเทวดา ดีนี่เออเด้อดีตอนดีเต็นลอเต้าก็มีอุกจีเนาะไม่ไม่เลยเต้ามูลญาคาเล Facebook บุนี่เด้อตัดนี่เอาไว้เลยท่อลูกปัดเดือคิงเทอร์พอโคนี่เนาะช่วงนั้นบ้านเราก็ลูกปัดเดือพลาดตัวโคนี่ที่ท่อท่อท่อเลยเว้ยอู้เลยคอไว้เล็ท่อลูกคอเลี้ยวลูกปัดเดือคิงเทอร์พอโคนี่ไอ้ตัวว่ามันลูกปัดเดือโคนี่เนาะเลือกสูบยาพอโคนี่โอเคเดี๋ยวสิ่งอย่างสมมุติก่อนเทหรอตามเลย